ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเบอร์สี่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ได้นำเสนอรถเข็นขายได้ขายดีโดยระบุว่ารถเข็นขายได้ขายดีเราทำได้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการใช้รถเข็นขายของที่ขายได้ขายดีเพราะทั้งถูกสุขอนามัยรักโลกและทันสมัย รถเข็นคันนี้ออกแบบให้เหมาะสำหรับการค้าขายอาหารปิ้งย่างเช่นหมูย่างหมึกย่างมาล่าปิ้งย่าง มาพร้อมระบบดูดและบำบัดควันให้ควันเบาบางลงระบบกรองน้ำสะอาดใช้ทำความสะอาดล้างมือล้างกระทะเชื่อมต่อระบบปล่อยน้ำทิ้งสู่ถังดักไขมันแยกเก็บไขมันและน้ำออกจากกัน ระบบไฟฟ้าที่สามารถใช้ทั้งแบบแบตเตอรี่และใช้ไฟบ้าน เตรียมพร้อมการต่อยอดเทคโนโลยีในอนาคตเช่นการใส่ตู้เย็นรวมถึงการขายของผ่านบริการออนไลน์และบอกโภชนาการที่ผู้บริโภคจะได้รับด้วยอินเทอร์เน็ตฟรี หนึ่งแสนห้าหมื่น จุด รวมถึงพัฒนารถเข็นแบบอื่นๆที่สามารถรองรับสตรีทฟู้ดของไทยทั้งรถเข็นผลไม้รถเข็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวและอาหารประเภทอื่นๆ ให้กรุงเทพเป็นเมืองที่มีสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อที่มาพร้อมความสะอาดและสุขอนามัยที่ดีเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้